พูดถึงอากาศตอนปิดท้ายเรื่องเล่าเช้านี้เราพูดถึงภูเขาไฟฟูจิ
ค่ะ ค่ะ
หิมะยังไม่มา ปกติเฉลี่ยเขาจะมา2 ตุลา
ประมาณวันที่2วันที่3ตุลาต้องมาแล้วค่ะที่ช้าสุดเนี่ยคือ26ตุลา
ใช่ไหม ช้าสุด26 ตุลาแต่ตอนนี้ทำลายไปแล้ว
เพราะตอนนี้26ตุลาแล้วก็ยังไม่มาค่ะถือว่าในรอบ130ปีเลยนะคะที่ภูเขาไฟฟูจิ ล่วงเลยมาถึงเวลานี้แล้วยังไม่มีหิมะตกลงมา ค่ะ
นี่เรานำเสนอตรวจสอบหน่อยชี้เขาอาจจะมาแล้วหรือเปล่า ฮะ แต่ที่ผมจะบอกต่อไปก็คือสหประชาชาติ เขามีหน่วยงานตรวจสอบสภาพอากาศของ UN อาจจะเรียกว่าอุตุโลกก็ได้ เปิดเผยเมื่อวานนี้ว่าระดับก๊าซเรือนกระจกที่สะสมในชั้นบรรยากาศ มากขึ้นจนทำสถิติใหม่แล้วที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมา องค์การอุตุนิยมวิทยาโลก WMO ระบุในวารสารก๊าซเรือนกระจกประจำปีว่าความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แตะระดับสูงสุดใหม่ที่
420 ส่วนต่อล้านส่วนหรือ ppm ค่ะ
เมื่อปีที่แล้ว
เพิ่มขึ้น 2.3 ppm จากปีก่อนนะคะ
และเท่ากับใน 20 ปีเนี่ย
เพิ่มขึ้นมา 11.4%
เจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์อาวุโสขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลกออกซานาทาราโซวาบอกว่ายังไง
เราไม่เคยเห็นระดับของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขนาดนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์มนุษยชาตินะคะ
ครั้งสุดท้ายที่พบ คาร์บอนไดออกไซด์ในระดับ 400 ส่วนต่อล้านส่วนซึ่งล่าสุดนี่คือ 420 นะ มันเกิดขึ้นเมื่อ
400 ส่วนต่อล้านส่วน
3-5 ล้านปีก่อน
ใช่ ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นประมาณ 3-4 องศา
และ
ระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้น 10-20 ปี
รายงานเตือนว่าขณะนี้
มีสัญญาณบ่งชี้ว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นกำลังก่อให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองที่เป็นอันตราย ซึ่งจะทำให้ความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศเพิ่มมากขึ้น
ทั้งนี้ทั้งนั้น
การเพิ่มขึ้นของความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นประจำปีที่มากที่สุดเป็นอันดับที่2ในทศวรรษที่ผ่านมานะคะซึ่งอาจจะเกิดจากไฟป่าที่เพิ่มขึ้นโดยคาร์บอนที่ปล่อยออกมาจากฤดูไฟป่าที่เลวร้ายที่สุดของแคนาดาเนี่ยเกินกว่าปริมาณการปล่อยมลพิษประจำปีของประเทศใหญ่ๆซะอีกค่ะ
ปัจจุบัน
ปัจจุบันความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงกว่าระดับก่อนยุคอุตสาหกรรมถึง 51% ในขณะที่ก๊าซมีเทนซึ่งก็ถือว่าเป็นก๊าซเรือนกระจกที่มีศักยภาพอีกชนิดหนึ่งก็สูงกว่าระดับปีคริสตศักราช 1750 ถึง 165% ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมนี่แปลว่าสถิติใหม่ ในรอบเยอะเลยนะ มันเพิ่มขึ้นขนาดนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ก๊าซเรือนกระจกใช่ไหม
420 ส่วนต่อล้านส่วนนะคะ
นี่
ซึ่งเมื่อประมาณ 3 ล้านปีที่แล้ว 5 ล้านปีที่แล้วตอนนั้นน่ะ 4 ส่วนต่อล้านส่วนอุณหภูมิ
400 ส่วนต่อล้านส่วน
400 ส่วนต่อล้านส่วนแล้ว
ปัจจุบันปีที่แล้วเนี่ยสรุปมา 420 มันเคยสูงขนาดนี้เมื่อประมาณ3ล้านถึง5ล้านปีก่อน
ใช่ค่ะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะคะอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นประมาณ 3-4 องศาเท่ากับว่าตอนนี้โลกร้อนขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เรา 420 ส่วนต่อล้านส่วนถูกไหมคะ อุณหภูมิมันก็จะสูงขึ้น มันก็เลยทำให้หิมะที่ฟูจิยังไม่ตกด้วยเนี่ย
นี่มัน เกี่ยวไหม
เห็นเขาบอกเกี่ยวว่าอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นนะคะ
โอ้ท่านผู้ชม บ้านเราหนาวหรือยัง
ยังไม่หนาวเลยของเราก็เข้าหน้าหนาวล่าช้ากว่าปกติเฉลี่ยประมาณ2สัปดาห์จริงๆเราต้องเข้าไปแล้ว2สัปดาห์ก่อนหน้านี้นี่เราก็เพิ่งเข้าอย่างเป็นทางการวันนี้นะคะ29 ตุลา
ไอพี่เรื่องเข้าช้าเข้าเร็วไม่สำคัญหรอกสำหรับพี่ที่ประเทศไทย
ค่ะ
ถามว่า ปีที่แล้วน้องจำได้ว่าหนาวตอนไหน
<laughs>
ปีก่อนจำได้ไหมว่าหนาวตอนไหน
จำไม่ได้เลย
เอาจนกระทั่งเริ่มมีคนสงสัยแล้วประเทศไทยปัจจุบันมีแค่2ฤดูไหม
จริง ร้อน
ร้อนกับฝน
แต่ว่าถ้าทาง
หมายถึงในส่วนกลางนะถ้าทางเหนือเนี่ยเป็นไปได้
เหนือกับอีสานนะยังหนาวอยู่
ในส่วนกลางเนี่ยตอนนี้มันมีแค่2ฤดูไหม
นั่นสิตอนเด็กๆไว้ใส่เสื้อกันหนาวไปโรงเรียนเวลาหน้าหนาวนะคะทุกวันนี้เด็กไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยค่ะ ค่ะ
มันยังมีหน้าหนาวอยู่ไหม
มีไหมคะ
ฮะ
คุณผู้ชมบอกมีแค่ร้อนกับร้อนมาก
คือท่านผู้ชม
ชัยภูมิ
อากาศประมาณ 24-25 อย่าเรียกว่าหนาว
มัน
หนาวเหรอหนาวมันต้องประมาณสัก16
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหน เกาหลียังไม่หนาวเลยครับพี่ยศ
16-17 เองปกติตอนนี้ก็หนาวแล้วถูกไหมคะเกาหลี
ไม่มีแล้วค่ะหลายปีแล้วไม่มีเสื้อหนาวเลยกทม18ยังไม่ใส่เลยเสื้อหนาว นี่ อีสานมีอีสานมีเหนือมีผมเชื่อนะ แต่ว่ากรุงเทพปริมณฑลเนี่ย มีไหม
ไม่มีเลยช่วงหลายๆปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ